สวัสดีครับเราพบกับ Gypzy World อีกครั้งนะครับรายการที่จะเอาเรื่องเล่าแล้วก็เรื่องราวรวมถึงตำนานต่างๆมาเล่าให้คุณฟัง
ครับ ครับ
เออเมื่อกี้เราเปิดภาพตอนแรกเป็นภาพมาจากภาพยนตร์อีกแล้วเพราะว่าหนนี้เรายังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับตำนานเทพนะครับ
อืม ใช่ใช่
แล้วก็เทพวันนี้ที่เราจะมาคุยให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเป็นเทพที่มีชื่อค่อนข้างคล้ายๆกับตัวละครที่เราเล่าคราวที่แล้วคือเรื่องทรอย
คราวที่แล้วเราพูดถึงอะไรนะ
เราพูดถึงอะคิลิส
อ่ะอะคิลิสอ่า
ในทรอย ซึ่งอันเนี้ยผมมันเป็นคนสับสนเรื่องนี้นะก่อนหน้านี้
ฮะ ฮะฮะ
เรากำลังพูดถึงเทพที่ชื่อว่าเฮอร์คิวลิส
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นคนละคนกันครับเป็นตัวละครกันแล้วก็วันนี้เรากำลังจะพูดถึงเส้นทางการเป็นเทพของเฮอร์คิวลิส
ใช่ ใช่ครับ อือฮึ
คือเฮอร์คิวลิสเนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเป็นเทพนะเป็นแค่ลูกครึ่ง
อ่าฮะ ใช่ใช่
แต่ชีวิตตลอดชีวิตทั้งหมดของเขาเนี่ยคือเรื่องราวซึ่งส่งผลให้สุดท้ายเนี่ยได้จุติเป็นเทพจริงๆเฮอร์คิวลิสเป็นใครครับซุส
ใช่ อ่ะแยกก่อนเฮอร์คิวลิสกับอะคิลิสเป็นคนละคนกัน
คนละคนกันนะ
อ่ะโอเคตอนนี้เราเข้าใจตรงกันนะฮะว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นวีรบุรุษกึ่งเทพคือมันมีสองคำวีรบุรุษคือฮีโร่
อ่า อืม
ส่วนไอ้ว่ากึ่งเทพเนี่ยแสดงว่าโดยกำเนิดเนี่ยเขาไม่ใช่เทพเป็นลูกครึ่งเทพอ่า
เป็นลูกครึ่งเทพแปลว่ามีพ่อเป็นเทพ
อ่าฮะ ใช่
แม่ไม่ใช่
แม่ไม่ใช่เฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นภาษาละตินหรือเป็นคำที่พวกโรมันซึ่งรับอิทธิพลกรีกไปเรียกว่าเฮอร์คิวลิส
อือฮึ อืม อืม
แต่ภาษาเขาในของเดิมของกรีกแท้ๆเนี่ยเขาเรียกว่าเฮราเคลส
เฮราเคลส
เฮราเคลสไปอยู่แถวอิตาลีก็เลยเพี้ยนไปเป็นเฮอร์คิวลิส
อืมอืม
อ่าทีนี้เฮราเคลสเนี่ยมันมาจากคำว่าเฮรารู้จักเฮราไหม
เฮราเทพเฮราฮะ
อ่าเทพีเฮราหรือที่พวกโรมันเรียกว่าจูโน่คือที่มาของเดือน June คือมิถุนายน
ครับผม
อ่าเทพีเฮรานี่คือมเหสีของซุสนะฮะ
อืม
ก็ว่ากันว่าเป็นเทพีใหญ่ที่เรียกว่าปกครองสวรรค์ร่วมกับซุสนั่นแหละนะฮะ
อ๋อเป็นเทพีที่ตามหึงซุสเพราะว่าซุสเนี่ยเด็กเยอะ
เอกลักษณ์เลยก็คือแกหึงเก่งแกหึงเก่งเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งถ้า
ใช่ไหมอ่าอ่าใช่ใช่ ของเฮรา
ถูกต้องคราวนี้วันหนึ่งเนี่ย
<laughs> อืม
ซุสเนี่ยไปยุ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นธิดากษัตริย์ชื่อว่าเจ้าหญิงอาลักมีนีหรือว่าบางคนออกเสียงเป็นอัลคามินีเจ้าหญิงองค์นี้เนี่ยจริงๆก็เป็นธิดากษัตริย์มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายแต่วันดีคืนดีเนี่ยมีศึกมาติดเมืองคุณพ่อของอัลคามินีหรืออาลักเมเน่เนี่ยนะฮะประกาศไปว่ามีศึกมาติดเมืองใครสามารถที่จะรบศึกนี้ได้จะยกลูกสาวคืออัลคามินีเนี่ยให้
อืม นี่มันตามสูตรไอ้พล็อตโบราณเลยนะ
ถูกต้อง ใช่เลย
เวลามีใครมาบุกเมืองก็เอาลูกสาวเป็นรางวัลตลอด
อ่ะโอเคก็คือเป็นแรงจูงใจไง
แล้ว อ่าเป็นเราจริงใจโอเค
อ่าเป็นแรงจูงใจคราวนี้ก็มีนายพลคนหนึ่งชื่อว่าแอมฟรีไทออนนะฮะ
อือฮึ
แอมฟรีไทออนเนี่ยนะครับก็มาอาสาตกลงว่าโอเคถ้าทำศึกได้ก็จะยกอัลคามินีให้โอเคแอมฟรีไทออนก็ออกไปรบในระหว่างที่แอมฟรีไทออนยังไม่อยู่เนี่ยซูสก็ได้โอกาสแปลงกายเป็นแอมฟรีไทออน
อืม ครับ อืม คือซุสเนี่ยว่างไงพวกพวกเทพเนี่ยว่างไม่ค่อยทำอะไรไงวันๆเนี่ย
นะ คือซุสเนี่ยแกชอบแปลงกายวันดีคืนดีแกก็แปลงเป็นไอ้นู่นไปทำกับไอ้นี่ไป อะไรแก
แปลงกายไปมุดมุ้งชาวบ้านอ่า
ชาวบ้านเขาแล้ววันนี้ก็แปลงกายเป็นแอมฟริไทออนกลับมามาหาอารักมินีแล้วก็มามีอะไรกันก็น่าจะเป็นแค่นั้นแล้วก็ซุสก็กลับไปคราวนี้แอมฟิไทออนกลับมาฮะแอมฟิไทออนตัวจริงก็มาหาอัลคามินีแล้วก็มามีอะไรกันคือถ้าตามวิทยาศาสตร์แบบนี้ปัจจุบันเนี่ยคงไม่รู้เรื่องมันจะทำให้เฮอร์คิวลิสเนี่ยนะฮะมีน้องเกิดพร้อมกันนะ
อือฮึ อืม ครับ อืมอืมอืม
มีพ่อสองคนพ่อของเฮอร์คิวลิสคือซุส
อืมอืมอืม
ส่วนพ่อของน้องเฮอร์คิวลิสเนี่ยก็คือแอมฟิไทออน
อืม
แล้วก็แอมฟิไทออนก็รับสมอ้างเป็นพ่อต่อไปเออ
เฮอร์คิวลิสเนี่ย เกิดมาเป็นลูกแฝดใช่ไหมจริงๆแล้วเป็นแฝดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับอ่า
แต่ว่าตัวเองเนี่ยมีพ่อเป็นซุส
ใช่
ไอ้แฝดผู้น้องเนี่ยมีพ่อเป็น
แอมฟิไทออนก็คือเป็นมนุษย์ธรรมดาอ่ะคราวนี้ผมกลับมาที่เรื่องของเฮอร์คิวลิสเนื่องจากว่าพ่อเป็นซุสก็จะถูกเทพีเฮรานี่เกลียดชังมาก
มนุษย์ ใช่ครับ ครับ อืมอืม
คือในบรรดาลูกของซุสทั้งหมดเนี่ยเฮรานี่หมายหัวอันดับหนึ่งเลยถ้าขึ้นบัญชีเอาไว้นะ
ครับ
ไอเด็กคนเนี้ยที่เกิดจากอัลคามินีเนี่ยไอ้นี่ตัวที่ฉันเกลียดมาก
เบอร์หนึ่งเลย
ใช่ขนาดแบเบาะอยู่ส่งงูมา
อ่าฮะ
ส่งงูมาสองตัวกะว่าให้มาเล่นงานไอเด็กคนนี้เนี่ย
อ่าฮะ
จะได้ตายไปเลยเปล่าฮะเด็กน้อยนอนแบเบาะอยู่มีงูเลื้อยมาก็จับงูหักคอเล่น
อ่า อ่า
อัลคามินีหันกลับมาเจอเห็นลูกกำลังหักคองูอยู่
เอ้ยผมซุดๆผมผมคุ้นภาพนี้มันมีโลโก้เด็กที่ถืองูสองมือของ
น้ำยาวูดเวิร์ดไกรวอเตอร์น้ำยาแก้ท้องอืดเด็กเนี่ย
อะไร ใช่ใช่ใช่ อันนั้นคือเฮอร์คิวลิสใช่ไหมโอเคแข็งแรงตั้งแต่เด็ก
นั่นคือเฮอร์คิวลิสฮะ แข็งแรงตั้งแต่เด็ก
อ่าไอไอแบรนด์นี้พยายามจะบอกแบบนี้เป็นเฮอร์คิวลิสอืมอืม
ใช่ ใช่ก็คือพูดง่ายว่าเด็กที่กินตัวนี้ก็จะแข็งแรงสุขภาพดีเพื่อนเฮอร์คิวลิสใช่
เหมือนเฮอร์คิวลิสหักคองูได้อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นเด็กชายเฮอร์คิวลิสเติบโตมาลูกกษัตริย์นี่
ครับ
ก็ได้รับการศึกษาคือสมัยก่อนกรีกโบราณเนี่ยก็จะมีการศึกษาอยู่สามกลุ่มวิชาที่เป็นความรู้การใช้เหตุผลเรื่องของทักษะความคิด
คณิตศาสตร์วิชาการอันนั้นคือวิชาการอ่า
อ่า ใช่วิชาการ อย่างที่สองคือวิชาด้านพละศึกษาศิลปะการต่อสู้
อืม
อ่ายิงธนูวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
กีฬาและการต่อสู้อืม
ใช่อย่างที่สามคือวิชาดนตรีนะฮะวิชาดนตรีก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่สาม
โอเค ศิลปะที่กล่อมเกลาจิตใจ่ใช่ไหมฮะกรีก-โรมัน
ใช ใช่ นั่นก็คือสิ่งที่เด็กโดยเฉพาะเด็กในชนชั้นสูงเนี่ยจะต้องได้เรียนสามวิชานี้เพื่อที่จะทำให้เป็นคนที่สมบูรณ์
ครับผม อืมอืม
แต่ปรากฏว่าเด็กชายเฮอร์คิวลิสเนี่ยเรียนได้ดีอยู่วิชาเดียวคือวิชาศิลปะการต่อสู้
อืม กำลังภายนอก
วิชาพละศึกษากำลังภายนอกทั้งนั้น
<laughs> กำลังภายนอกเออ
อุ้ยแกเก่งนะ
เออ
เรียกว่าคือแววออกอะถ้าสมัยนี้เนี่ยต้องเรียกว่าโปรเตรียมที่จะไปโอลิมปิกแล้วอะ
อ่า แววออกเพราะว่ามีมีความมีเลือดของซุสด้วยหรือเปล่ามีมีพละกำลังแบบกึ่งเทพอยู่ในตัว
มีเลือดของซุสด้วยใช่ ใช่ แกก็เลยมีเอกลักษณ์ไงว่าเออเก่งนะเรื่องการต่อสู้เรื่องของหมัดมวยเรื่องของกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าวิชาที่แกเรียนได้แย่ที่สุดคือวิชาดนตรีตามตำนานนะครูที่สอนนี่จะเป็นคนกึ่งม้าที่เราเรียกว่าพวกเซนทอร์
อืมอืม อืม อืม เซนทอร์ เซนทอร์
อ่ามันจะมีเซนทอร์ชื่อว่าลินัสลินัสนี่เป็นครูสอนดนตรีก็ถือพิณสอนไปอ้าวแล้วปรากฏว่าลินัสสอนไปสอนมาวันดีคืนดีเนี่ยเฮอร์คิวลิสรำคาญหรือเล่นดนตรีผิดอ่านโน้ตไม่ออกไงไม่รู้เอาพิณฟาดหัวครู
อ่า อ่า
เออ
ตาย
คาที่เลย
<laughs> เพราะว่าจอมพลังไงเฮอร์คิวลิสจอมพลังอ่า
คงกะว่าตีเบาๆแต่ไอ้เบาของเฮอร์คิวลิสเนี่ยอาจจะเรียกว่าหัวแบะเซนทอรินัสตายแล้วปรากฏว่าสืบสาวราวเรื่องไปถูกไล่ออกจากเมืองคือเฮอร์คิวลิสด้วยความเป็นเด็กก็จริงนะเป็นวัยรุ่นไงแต่ว่าทำผิดก็ถูกไล่ออกจากเมืองไปใช้ชีวิตเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวไป
ครับ อืม ความ ความจริงก็คือฆ่าครูอ่ะ
ใช่เออถ้าสมัยนี้ก็อาจจะโดนหนักหน่อยแต่ตามตำนานนะเนาะก็เอาขับออกจากเมืองไปไปใช้ชีวิตแบบชาวบ้านแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ว่าวันดีคืนดีเนี่ยมีศึกมาติดเมืองเฮอร์คิวลิสก็เลยได้กลับเข้ามาทำหน้าที่ช่วยป้องกันเมืองเอาไว้ทำความดีสามารถที่จะสู้กับสิงโตหรืออะไรต่อมีอะไรได้จนท้ายที่สุดพ่อก็คือแอมฟิเทออนเนี่ยหาเมียให้ชื่อว่านางเมกาล่าเรื่องมันน่าจะจบแค่นี้
ใช่ไหมอ่า อืม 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 อ่าน่าจะ happy ending ได้กลับมาอยู่ในเมืองแล้วเป็นเจ้าชายเรียบร้อยแล้ว
น่าได้กลับมาอยู่ในเมืองใช่ มีลูกมีเมียมีลูกสามคนนะแต่ปรากฏว่าวิบากกรรมตรงนี้ต้องบอกเลยเป็นวิบากกรรมของเฮราเคลสหรือเฮอร์คิวลิสเพราะว่าเฮราโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้บอกเอาละถึงเวลาของฉันเข้าฉากมาแล้วบันดาลให้เฮอร์คิวลิสประสาท
ครับ อืมอืม อืม พอมีความสุขเฮล่าก็เลยต้องโผล่มาไงเพราะว่าไม่ชอบคนนี้ไง
ใช่ ใช่บันดาลให้เฮอร์คิวลิสเป็นบ้า
กลายเป็นบ้า
ฆ่าลูกฆ่าเมียคือเฮอร์คิวลิสไม่ไม่ใช่เฮอร์คิวลิสนะตอนนั้นนะเป็นบ้าไง
อ่า เออเออ เออเออ
คืออาจจะเป็นอาการอะไรก็ไม่รู้ทำให้จิตปั่นป่วนไปหมดแล้วฆ่าลูกฆ่าเมียพอมารู้ตัวอีกทีเอาเฮ้ยมือเปื้อนเลือดทำไมเลือดเต็มตัวเอาแล้วลูกเมียทำไมนอนอยู่อย่างนั้นคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็บอกเองนั่นแหละเฮอร์คิวลิสก็เลยเกิดเรียกว่านี่คือ
เออ อ่าฮะ ก็เขาเห็นว่า อืม
pressure นี่คือความกดดันตัวละครกรีกนี่มันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าผู้ระทมทุกข์คือคนที่เกิดมาไม่มีความสุขอะ
เออ อืมอืม
หรือกว่าจะมีความสุขก็ได้ก็ต้องเจอมารผจญสารพัดเฮอร์คิวลิสก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
อืม อืมผู้ระทมทุกข์
อ่า ใช่
อืม
ก็อยากตายนะ
ครับ
คือเรียกว่าจะฆ่าตัวตายแต่พอดีมีเพื่อนเพื่อนชื่อเทซิอุสหรือเทซุสเนี่ย
อืม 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 อืม
มาจับมือไว้
อืม
คนกรีกเนี่ยมีอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณเป็นนักโทษแล้วมีคนมาจับมือคุณ
อืม
สังคมจะบอกทันทีว่าไอ้คนที่จับมือนักโทษน่ะพร้อมที่จะรับโทษพร้อมกับนักโทษ
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่คือกฎหมายกรีกเทซุสบอกว่าเอาละเฮอร์คิวลิสนึกถึงชีวิตเอาไว้อย่าคิดสั้น
อือฮึ ครับ
ไปอยู่เอเธนด้วยกันเพราะว่าเทซุสเป็นคนเอเธนไป
ย้ายเมืองไปอยู่เอเธน
ย้ายเมืองไปอยู่เอเธนเฮอร์คิวลิสก็เอาไปก็ไปแต่ว่าความทุกข์ในใจยังอยู่ไงเพราะว่ายังหาสาเหตุไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอีกในชีวิตอย่างเงี้ย
อืม ยังหาใจไม่ได้ว่าทำไมตัวเองถึงเป็นบ้าฆ่าลูกเมียตัวเอง
ใช่ จำจำได้ไหมมันมีหนังออกมาไวๆเนี้ยที่พยายามจะตีความตรงนี้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะเฮราไม่ใช่หรอกมีความอิจฉากันแล้วก็มีคนไปใส่ยาพิษให้
ก็เลยเหมือนเหมือนเมามาใช่ไหมฮะอ่า
อ่าใช่ ใช่เหมือนเมาอันนั้นก็เป็นการตีความของหนังสมัยใหม่ไง
อืม
ตามตำนานว่ากันว่าเป็นการบันดาลของเฮราท้ายที่สุดเฮอร์คิวลิสก็ไปอยู่ที่เอเธนแต่ว่าจิตใจก็ไม่เป็นสุขเพราะว่ายังกังวลกับไอ้บาดแผลในหัวใจตรงนี้อยู่นะฮะหรือคนเดี๋ยวนี้ก็ตามเวลามีทุกข์ใจก็ต้องไปหาพระหาเจ้าหาหมอดูเฮอร์คิวลิสก็ไปเหมือนกันไปหาเทพพยากรณ์เดลไฟหรือเดลฟีก็คือซึ่งเป็นวิหารของเทพพยากรณ์เพื่อจะขอคำทำนายว่าจะทำความดีล้างความผิดตรงนี้ได้ยังไง
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม ล้างความผิดบาปนี้ได้ยังไงอืม
ใช่ซึ่งคำทำนายก็บอกว่าให้ไปหากษัตริย์องค์หนึ่งซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับเฮอร์คิวลิสนั่นแหละนะฮะชื่อว่า
อืมอืม
ยูริทิอุสหรือยูริเทียสเนี่ยเพื่อที่จะไปรับใช้เขา
อืม อืม อืม
ให้เขามอบหมายภารกิจให้ทำจึงเป็นที่มาของตอนหน้าไงครับ
เดี๋ยวเรามาพบกับ Gypzy World ใหม่ในเทปหน้านะครับ
ครับผม
ยังคงพูดถึงเรื่องเฮอร์คิวลิสเทพจอมพลังนี่แหละ
ใช่
การเดินทางของความเป็นผู้ระทมทุกข์
ใช่
สู่การเป็นเทพที่แท้จริงครับผมแล้วก็พบกันใหม่ใน
ครับผม
Gypsy World คราวหน้านะครับผมมันเอชแล้วก็ซุส
ครับ ซูสครับ
จะมาเล่าต่อเทปหน้า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hercules! This ought to even the odds! Yeah, Hercules! Thank you, man.
Get them! No, get him! Not me! Him! Follow the fingers, him! The yachts with the horse!
Thank you, my boy.